สวัสดีครับช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel พี่น้องพาพี่น้องมา เบิ่ง ทีมงานเป็นลงป่าพี่น้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศสายๆเสี้ยนแหมาจากทางไกลทางไกลหลายเลยพี่น้อง เอาช่วงนี้ลงป่าหลายพี่น้อง นะครับก็พาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชาวบ้าน หาปูหาปลาแล้วครับ แบบ ลงหนอง เพราะว่าป่ามันหลายพี่น้อง ปลาเลี้ยง ปลาเลี้ยงปลาปล่อย ปลาธรรมชาตินะพี่น้องเนาะ เอาที่ตามไปพี่น้อง นะครับ มาเร็วเข้มเร็วละมื้อนี้ เพิ่งว่าสิมีปลาใหญ่บ่เดี๋ยวหาเลาะเพิ่งจักหน่อยพี่น้อง โอ
ไปปลดซอย้มันนะมันปล่อยปลาอีก
นี่ครับ เบิ่งนะพี่น้องสู้ให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยมันบ่ชัดปานใดเด้พี่น้องแต่ว่าก็เบิ่ง ดุนเพิ่นได้ปลาหลายพดบ่เป็นได้มานี่เอา ปลาพี่น้องเบิ่ง ได้ปลาพดบ่เป็นแนว
เดี๋ยวเป้าปลดไอ้ให้ไอ้บากไปปลดซอย
โอ้พี่น้อง นี่ครับ นี่ โอ้ เส้นแหเป็นตึกฟังได้พี่น้องนี่ครับ แค่หาลอยฟังสองร้อยกันพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวจะไปเบิ่งทีมงาน ว่าสิมานบ่ทีมงานสอสมานใจกับทีมงานสอบุญมีครับพี่น้องอีกมุมหนึ่งของน้องพี่น้อง นี่ครับ มุมทางกวางเลยพี่น้องโอ้นะครับนี่ครับ ให้พี่น้องได้เห็น โอ้พี่น้องบรรยากาศก็ดี แดดก็บ่เป็นไดเพราะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้พายุมันเข้าครับ นี่ครับโอ้บรรยากาศ น่าจะได้หลายหมื่นอยู่แล้วครับพี่น้องกรรมการเพิ่นบ้านเพิ่น นี่ครับเดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามครับเดี๋ยวพายางเลาะจังหน่อย ของเสี้ยนเหียไทยบันเขียงเอ้ย เอาเอาปลาขึ้นมาเบิ่งดู เสี้ยนกบ
กบเขียดกบเครื่องปลาเบิ่งน่ะ
เออขึ้นมาขึ้นมา <laughs> โอ้ยมันหนักกว่านะปลาสิบตัวมันหนัก เอาเบิ่งพี่น้องนี่ของแท้เลยครับนี่ครับ เสี้ยนกบเป็นโอ้ยปาด แม่นตึกเอาคือซื้อมานี่ เสี้ยนเสี้ยนกบครับเสี้ยนกบมาหาปลา ปลา <laughs> โอ้มาทานปลายังแน่นี่ ปลายังแน่นี่นี่ โอ้ย ปลาปลาคอก็ได้พี่น้องนี่ โอ้ปลานิ่นปลาคอ
มามามาลงมา
อืม นี่ครับ ทีมงานเพิ่นโอ้หลายเอา
ไปหาตัวอยู่
โอ้ย โอ้มาฐานนี่เลยครับ โอ้มันได้หลายแล้วพี่น้อง ตัวขึ้นหลายรอบแล้ว นี่พี่น้องบรรยากาศครับ ทีมงานสอสมานใจเพิ่นก็มาเด้วันนี้ นะครับ นี่โอ้บรรยากาศเลยพี่น้อง นี่ก็เป็นร่องปลาฟันน้องสะพังไหมพี่น้องสาน้องสะพังเลย สาปลาสองปีสามปีกันแล้วพี่น้อง นี่ครับ โอ้บรรยากาศ นี่ครับติดตามครับทีมงานครับสอสมานใจเหมือนเดิมแหละ อู้ การว่านแหนี่ เบิ่งบ่เป็นแต่ยากเด้พี่น้อง แต่เอาจริงๆแล้ว ว่านยากนะเพราะว่าเราต้อง มีทักษะในการ จับแหนะครับในการไล่แห เอาติดตามครับ ว่าสิมานบ่ เอ้ยปลานิล พี่น้องเบิ่งดู นี่พี่น้อง เออนี่นี่นี่ นี่ครับปลานิล โอ้ปลานิลกำลังงามพี่น้อง ไอ้ศกก็มี นี่ไอ้เสียนแหเป็นปลาตัว ปลาปลานิลงามหน่อย ตึกบาทเดียวนั่นบ่นี่ โอ้ ปลามาเลยพี่น้อง ตึกรอบเดียวเที่ยเดียวก็ได้ค่าแหขึ้นแล้ว นี่ครับ เดินสายตลอดไว้นี่ โอ้อยู่กับบ้านนี่ติ โอ้ย คำนี้พอได้อยู่ได้กินเนาะ
มันก็หลาย
โอ้นี่พี่น้องปลานิ่นก็งามงาม เอามัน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 ได้ โอ้พี่น้องคุณนะทางมันดูขึ้นมา นี่พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งโซนขายปลา นี่ครับโอ้ ขายโลจังใดแม่ค้า
สิบบาทจ้าปลานิ่นเจ็ดสิบ
โอ้อันนี้ไปสดเลยพี่น้อง
จ้าหาโลสองร้อยก็ได้
โอ้ นี่ครับปลานิ่นก็โลเจ็ดสิบบาท
แม่นปลาตัวใหญ่มันงามอ้วน
นี่ครับ โอ้พอซื้อพี่น้องเพิ่ง นี่ครับ ปลาเพิ่นเอาขึ้นมาจากสาเด้พี่น้องบ่แม่นปลาน้ำตลาดเด้นี่ นี่ครับ เปิ้น หลายครับแน่พี่น้อง เบื้องบนนะ โอ้ นี่ครับพี่น้องโอ้ยไฟมักซื้อมารถนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย นี่พี่น้องว้าย นี่ครับ โอ้บรรยากาศดีเด้พี่น้องครับ แดดกับบ่แดดปานใด นะครับฝนกับบ่มีมื้อนี้ ขี่ฟ้าเต็มฟ้าเลยพี่น้อง เสี้ยนแหเพิ่นมาไกลมาไกลเพิ่นก็มา เอ้านะครับมันไผมันมันล่ะแต่ว่าส่วนมากเพิ่นก็ได้อยู่ดอกครับที่ย่างเบิ่งแล้วนี่ เอาพี่น้องฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้พี่น้องนะครับ วิถีชาวบ้านอีสาน Channel นะครับ ทายทุกอย่างแหละครับพี่น้องกับวิถีบ้านเฮา ขอให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ นะครับ สิได้บ่ เครียดเนาะกับสภาวะ เศรษฐกิจนะครับข้าวยากหมากแพงพี่น้อง นะครับสู่ต่อไปนะครับ ฝากไว้สักนี้นะครับพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าพี่น้อง นะครับจากวิถีชาวบ้านอีสาน Channel นะครับ ขอลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ